ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหานะครับผม นี่ ระบบไฟนะครับผม Scoopy i คันนี้ครับ ไฟเลี้ยวไม่ติด ไฟเบรกไม่มี แตรไม่ดังนะครับผม แต่ว่ามอเตอร์ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ สตาร์ทเท้าติดนะครับ นี่เปิดสวิตช์ไฟมอเตอร์ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าระบบไฟต่างๆไม่มีนะครับผม ง่ายๆนะครับ เปิดมาดูตรงนี้นะครับ นี่ ฟิวส์ตัวนี้นะครับ ตัวสีแดงนะครับผม นี่ ตัวนี้จะเป็นฟิวส์เกี่ยวกับระบบไฟในรถนะครับ เป็นพวกแตร พวกไฟเบรก ไฟเลี้ยวนะครับผม ถ้ามันขาดนะครับผม ระบบพวกนี้จะใช้งานไม่ได้ครับ ตัวนี้มีฟิวส์สำรองให้อยู่นะครับผม เอามาเสียบดูนะครับ ส่วนฟิวส์ตัวนี้นะครับ จะเป็นฟิวส์เกี่ยวกับระบบสตาร์ท เป็นปั๊มติ๊ก เป็นอะไรนะครับผม เสียบดูนะครับ มาเปิดดูนะครับคราวนี้ นี่ครับ ระบบไฟนะครับ มาดู โอเคนะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟท้ายติดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม สำหรับรถท่านใดที่มีอาการแบบนี้ ให้ดูฟิวส์ด้านล่างนะครับ แต่ถ้าขี่ไปแล้วฟิวส์ขาดอีกนะครับผม ระบบไฟดับอีกก็หาสาเหตุนะครับ ว่ามันลงกาวจุดไหนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ